ผู้เรียนคะ เรามาดูว่าอะไรที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากเครื่องจักรกันบ้าง นะคะการเรียนรู้การใช้เครื่องจักรที่ถูกวิธี ทำไงคะก่อนที่จะใช้เครื่องจักรเราต้องมาดูคู่มือก่อนแล้วก็วิธีการบำรุงรักษานะคะแผนกแม่บ้านส่วนใหญ่เราใช้อะไรคะใช้เครื่องขัดพื้นนะคะส่วนใหญ่ในพื้นที่ส่วนกลางเราจะมีเครื่องขัดพื้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเรื่องเครื่องขัดพื้นนะคะในบทเรียนหน้านะคะ เครื่องขัดพื้นก่อนจะใช้เราก็ต้องมาดูคู่มือว่าเขาบำรุงรักษาดีไหมแล้วคู่มือเนี่ยวิธีการใช้ใช้อย่างไรนะคะเสียบปลั๊กก่อนหรือเปิดปลั๊กก่อนหรือเปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์ก่อนหรือไปเสียบปลั๊กก่อนอันนี้เราต้องดูนะคะเราก็ต้องใช้ให้เป็น วิธีการใช้ ผู้เรียนคะบางคนเนี่ยมักง่ายนะคะแล้วก็ขี้เกียจเปิดสวิตช์ก่อนแล้วค่อยไปเสียบปลั๊กนะคะพอเราเปิดสวิตช์ก่อนแล้วไปเสียบปลั๊กเครื่องวิ่งทันทีเดินทันทีนะคะก็เกิดอันตรายกับตัวเราเครื่องก็มาตีตัวเรานะคะแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แขนหักขาหักได้อันนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะทุกท่านต้องระวัง นะคะแล้วก็เครื่องจักรเนี่ยเราต้องระวังอะไรอีกเสื้อผ้าที่เราใส่ค่ะแขนเสื้อเราขาดไหมใหญ่เกินไปยาวเกินไปไหมผมเรา ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเรารัดเรียบร้อยดีไหมนะคะผมก็อาจจะเข้าไปอยู่ในเครื่องจักรได้เข็มขัดเราหลุดไหมถ้าเข็มขัดหลุดปุ๊บปลายเข้าไปอยู่ในเครื่องจักรมันก็จะพาตัวเราเข้าไป นะคะพวงกุญแจ ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะผู้ชายเนี่ยชอบเอากุญแจเนี่ยมาห้อยไว้กับเอวตัวเองนะคะพอเราใช้เครื่องจักรไอ้พวงกุญแจเนี่ยเวลาเราก้มลงไปพวงกุญแจก็จะเข้าไปในเครื่องจักรมันก็จะดึงตัวเราเข้าไปนะคะในขณะปฏิบัติงานทุกอย่างเราต้องดูแลตัวเราทั้งหมดในเรื่องการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ เครื่องจักรของเราทุกอย่างไม่ควรใช้งานเกินกำลัง นะคะอย่างสมมุติเราใช้เครื่องปั่นพื้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเครื่องปั่นพื้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราเราจะใช้ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงไหมนะคะ ถ้าเราใช้เกินครึ่งชั่วโมงมอเตอร์ก็จะไหม้ นะคะมอเตอร์ไหม้บางทีบางคนก็ฝืนนะคะกลิ่นออกแล้วก็ยังใช้ต่อไปมอเตอร์ก็จะช็อตทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะอันนี้เราก็ต้องดู ทีนี้ในการป้องกันอุบัติเหตุจากเครื่องจักรเราก็ตรวจความเรียบร้อยความพร้อมของเครื่องจักรทุกครั้งที่ก่อนที่จะใช้งานนะคะแล้วก็เราก็ต้องใส่เครื่องป้องกันความปลอดภัยด้วยนะคะอย่างเช่นอะไรคะที่เราจะป้องกันความปลอดภัยของเรานะคะแว่นตานะคะอันนี้เราต้องใช้เวลาเรา ปั่นพื้นนะคะหรือช่างเวลาจะออก จะบัดกรีจะเจียนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมีแว่นตากันแสงแว่นตากันสะเก็ดไฟ นะคะแล้วก็ที่ปิดหูบางครั้งเวลาเราใช้เครื่องเราเครื่องเนี่ยเสียงมันดังเกินไป เราก็ต้องใช้ที่ปิดหูนะคะป้องกันนะคะเห็นไหมคะดูนะคะช่างเวลาจะขึ้นที่สูงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยต้องป้องกันหมดเลยนะคะทีนี้ ผู้เรียนคะเรามาดูว่าการป้องกันอันตรายที่เกิดจากของมีคมของเรานะคะ หนึ่ง เราต้องห่อ วัสดุที่เกิดจากของมีคมเนี่ยให้ดีก่อนทิ้ง นะคะหรือเอาไปเก็บ นะคะครัวเนี่ยเราสังเกตนะคะเชฟทุกท่านที่ในครัวเนี่ยเวลาเขาเก็บมีดเนี่ยเขาจะระวังมาก แล้วมีดของเชฟนะคะ ครูเองก็มีลูกเป็นเชฟนะคะเป็นเชฟที่โรงแรม5ดาวนะคะลูกชายครูเองก็เป็นนักศึกษาของที่นี่นะคะ เขาจะระวังมากเลยในเรื่องการเก็บมีดแม้แต่ ที่บ้านก็เหมือนกันนะคะเขาจะบอกเลยคุณแม่มีดเก็บอย่างนี้ไม่ได้นะอันตราย อันเนี้ยผู้เรียนก็ต้องระวังนะคะแม้แต่การป้องกันในการของมีคมอยู่สถานประกอบการหรือโรงแรมของเราเรากลับบ้านเราเราก็ต้องดูแลได้ต้องระวังได้นะคะแล้วก็ พยายามอย่าคว้าของมีคมที่ตกจากพื้นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราจะคว้าหรือเราจะหยิบขึ้นมาเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะเราจะต้องหยิบที่ด้ามมันนะอย่าไปหยิบที่ปลายมันนะคะอันตรายมากนะคะแล้วก็ คุณแม่บ้านทุกคนนะคะที่ทำงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องเวลาเทขยะในถังขยะนะคะอาจมีเศษแก้วของมีคมนะคะ อันนี้เนี่ยครูจะแชร์ไอเดียให้ฟังนะคะ ลูกน้องครูในสถานประกอบการครูเองทุกวันนี้เนี่ยครูทำงานที่อาคารบางกอกการ์เด้นของบริษัทในเครือของแบงก์เทพซึ่งเป็นอาคารใหญ่มาก8ตึกนะคะ ลูกค้าที่พักอยู่กับครูเนี่ย 3,000 กว่าชีวิตนะคะเกือบ1,000 ห้อง แม่บ้าน คนหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองอะค่ะแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ เก็บขยะโดยไม่ใช้คีมหนีบขยะขึ้นมาใช้มือลงเข้าไปเก็บเลยอันนี้คือเกิดจากความมักง่าย นะคะเกิดจากความมักง่ายเดี๋ยวผู้เรียนทุกท่านก็จะต้องมาเรียนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้กับงานแม่บ้านเขาก็จะมีคีมหนีบขยะให้เรานะคะแม่บ้านคนนี้ไม่ใช้เอามือลงไปหยิบเลยแล้วเผอิญว่าไปโดนอะไรนะคะเข็มฉีดยา เข็มฉีดยาก็มีแขกเนี่ย ใช้เข็มฉีดยาเนี่ยฉีดสารเสพติดเข้าไปในตัวเอง ไปฉีดในห้องน้ำแอบไปฉีดในห้องน้ำแล้วก็เอาเข็มฉีดยาเนี่ยทิ้งลงไปในขยะเลยโดยที่ว่าไม่ได้ห่อหุ้มหรือใส่ถุงอะไรเลย นะคะแม่บ้านเองก็ไม่ใช้ครีมหนีบใช้มือลงไปเลย นะคะโดนเข็มทิ่มเข้าไปใน นิ้วมือของตัวเองเลือดออก ทำไงล่ะคะ ทีนี้พอเลือดออกปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเข็มฉีดยาที่แขกใช้เนี่ยมีเชื้อโรคไหม แขกเนี่ยมีเชื้อไหม นะติดโควิดอะไรมากับเขาไหมอันตรายมากนะคะพอครูทราบครูก็บอกว่าอ่ะพนักงานคนนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนไม่ใช่คลินิกนะคะต้องไปโรงพยาบาลด่วนนะคะไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยพอถึงมือหมอแล้วเนี่ยโทรกลับมาครูขอคุยกับหมอเลยเพราะอะไรอันตรายมากถ้าเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของพนักงานแล้วเนี่ยอันตรายมากเราก็ไม่รู้ว่าเข็มเนี่ยเปื้อนยามาไหมและอีกอย่างหนึ่งในเข็มเนี่ยก็ยังมีเลือดของเขาติดอยู่ นะ <clears throat> คะเพราะฉะนั้นเนี่ย พนักงานเราก็ติดเลือดกับเขาไปด้วย นะคะ โชคดีที่เรารู้เร็วแล้วเราไปโรงพยาบาลเร็วคุณหมอก็ให้ยาต้านเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของพนักงานคนนั้น นะคะสิ่งพวกนี้ครูอยากจะให้ผู้เรียนทุกท่านเนี่ยระมัดระวังกันให้มากในเรื่องอันตรายนะคะในเรื่องการเทขยะเก็บขยะทั้งหลายนะคะอันนี้ต้อง ระวังกันให้มากเห็นไหมคะในรูปเนี่ยก็จะมีเศษแก้วนะคะอันนี้อันตรายนะคะแม้กระทั่งการเดินดูซิว่าที่พื้นมีเศษแก้วมากไหมนะคะเนี่ยเขาก็จะบอกคำขวัญของเขาเลยครูอยากให้อ่านนะคะแม้แก้วตาแม้แก้วแตกบาดคนยังทนเจ็บถึงต้องเย็บกี่เข็มยังทนไหวแต่คำพูดของคนมันบาดใจเจ็บฝังในความรู้สึกลึกของเรานะคะอันนี้อันตรายเขาบอกว่าคำพูดของคนเนี่ย มันลึกมากกว่าแก้วที่บาดเราโอเคทีนี้เรามาดูถึงการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการหกล้ม นะคะ เราเช็ดและเก็บสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้นนะคะเช่นน้ำนะคะกระดาษที่ตกอยู่บนพื้นน้ำเนี่ยถ้าเราเห็นหกปุ๊บเรารีบเช็ดทันทีเพราะอะไรหนึ่ง เราเนี่ยเห็นว่าน้ำหกเราระวังตัวแล้วนะคะเรารู้หรือเปล่าว่าคนที่เดินตามหลังมาอาจจะเป็นพนักงานของเรานะคะหรืออาจจะเป็นลูกค้าของเราที่เดินตามหลังมาอาจจะไม่เห็นน้ำที่หกนะคะถ้าเราไม่รีบเช็ดนะคะก็จะลื่นหกล้มนะคะการดึงรถเลื่อนหรือผ่านประตูนะคะอันนี้ต้องระวังประตูเนี่ยเราจะเห็นว่าประตูทุกประตูเนี่ยเขาก็จะมีขอบประตูอยู่มีขอบวงกบนะคะบางที่ก็จะนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ การเข็นเราต้องระวัง ต้องค่อยๆยกรถนิดนึงไหมนะคะถ้าเราเข็นแล้วดันเข้าไปเลยหนึ่งสิ่งของเราก็เสียหายขอบประตูก็เสียหายนะคะเผลอๆมีแก้วน้ำมีขวดน้ำในรถเราก็หกอันนี้ต้องระวังนะคะราวบันได นะคะเวลาเราจะขึ้นจะลงเราก็ต้องถ้าไม่แน่ใจก็จับราวบันไดนะคะแล้วก็ ในการจอดรถที่มีล้อเลื่อนของเรานะคะ รถแม่บ้านเนี่ยก็จะมีล้อไม่ว่าจะรถที่ทำงานในส่วนของ Public Area หรือทำงานในส่วนของบนฟลอร์ก็จะต้องมีล้อนะคะต้องดูว่าเราไม่จอดในบนพื้นที่ทางลาดนะคะพอเราจอดปุ๊บ รถก็จะไหล นะคะไปโดนนู่นนี่นั่นแตกหักเสียหายได้นะคะ แล้วก็เรามาดูว่า หลอดไฟ นะคะหลอดไฟที่ดับก็ต้องรีบแจ้งช่างนะคะเพราะว่าในการทำงานในที่มืดก็เกิดอันตรายได้นะคะแล้วก็เมื่อต้องทำงานในที่มือเอื้อม ไม่ถึงเราจะต้องทำอย่างไรอย่าฝืนนะคะอย่าฝืนที่จะเอื้อม อีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ได้อันตรายนะคะอันนี้เราต้องขึ้นบันไดไหมต้องใช้บันไดไหมนะคะต้องใช้เก้าอี้ต่อไหมแล้วเก้าอี้ที่เราจะเอาไปขึ้นแล้วเอื้อมหยิบก็ต้องดูว่ามันมั่นคงแข็งแรงดีพอนะคะไม่ใช่ว่าไปใช้เก้าอี้พลาสติกมาขึ้นตกลงไปหนักกว่าอีกนะคะแล้วก็เวลาเราเดินนะคะเวลาเราเดิน เนี่ยอย่างที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เวลาครูขับรถผ่านไฟแดงเนี่ย อ่านหนังสือไปผ่านไฟแดงนี้ได้ไหมเล่นมือถือไปหรือคุยโทรศัพท์ไปในขณะที่ผ่านไฟแดงได้ไหมนะคะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแหละค่ะไฟแดงเผอิญเปลี่ยนเป็นไฟเขียวนะคะผู้หญิงคนนี้ก็ยังคุยโทรศัพท์เพลิดเพลินนะคะอันตรายมากนะคะผู้เรียนขาอันนี้ต้องระวังในทุกๆเรื่องที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะบางครั้งเดินเร็วเกินไปก็เกิดอุบัติเหตุกับเราเดินช้าเกินไปก็เกิดอุบัติเหตุกับเรานะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เราจะต้องรายงานผลเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆในโรงแรมอย่างไร นะคะกฎของเราเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นในโรงแรมพนักงานทำไมคะจะต้องรีบตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอย่างด่วนเลยแล้วรีบเก็บข้อมูลนะคะเก็บข้อมูลแล้วก็เขียนแล้วแจ้งรายงานทันที นะคะ พนักงานบางคนจะถามว่า อาจารย์ขาบางครั้งหนูเห็นเนี่ยหนูจะเขียนรายงานก่อนหรือจะแจ้งก่อนดีคะเราก็ดูว่ามันด่วนขนาดไหน อย่างสมมติเราได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วเงี้ยเราจะมัวแต่ไปเขียนรายงานได้ไหมคะเราก็ต้องแจ้งก่อน นะคะเราก็ต้องแจ้งก่อน โอเคถ้ามันไม่ด่วนมากเราเห็นน้ำหก อยู่ตรงนี้เห็นแก้วแตกอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะเก็บเราก็เขียนรายงานก่อนได้นะคะแล้วถึงจะแจ้งนะคะ อยู่ที่ว่าเราเองเราก็ต้องวิเคราะห์หน้างาน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ถูกวิธีว่าเราจะควรทำอะไรก่อนนะคะทีนี้เรามาดูว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากอารมณ์ของเราเป็นตัวก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเรามีอารมณ์ค้างมาไหม นะคะมีอารมณ์กังวลอยู่ในตัวเองหรือเปล่านะคะในขณะที่มาทำงานนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เรามีอารมณ์ค้างมาจากบ้านทะเลาะกับสามีทะเลาะกับภรรยาหรือหงุดหงิดจากลูกจากครอบครัวเรามานะคะเราทำงานเราก็ไม่มีความสุข ครูเองจะสอน พนักงานของครูทุกคนหรือสอนผู้เรียนหรือสอนนักศึกษาเวลาครูมาสอนนักศึกษาทุกคนหรือผู้เรียนทุกคนก็ต้องทราบว่า เมื่อไหร่ที่เรามาทำงานเราต้องทิ้งอารมณ์เสียๆนั้นเอาไว้เลยนะคะพอก้าวเข้าที่ทำงานแล้วเราต้องทำชีวิตเราให้มีความสุข นะคะต้องทำชีวิตเราให้มีความสุขกับการทำงานพออารมณ์เรามีความสุข feeling เรามาแล้วรอยยิ้มเรามาแล้วนะคะเราก็จะมีความสุขกับการทำงาน นะคะอุบัติเหตุก็จะไม่ค่อยเกิดนะคะก็จะเกิดน้อยที่สุดกับสถานที่ประกอบการของเรานะคะทีนี้เราดูว่าเราเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงานแล้วการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะคะโรงแรมทุกโรงแรมสถานประกอบการทุกสถานประกอบการนะคะเราก็มีการอบรมพนักงานของเราอย่างสม่ำเสมอ นะคะนั้น ทำไมสถานประกอบการทุกที่จะต้องมีห้องเทรนนิ่งนะคะนี่เองเราจะมีการเทรนนิ่งมีการอบรมพนักงานเราในทุกๆเรื่องนะคะ เราจะย้ำคิดย้ำทำเสมอเพราะบางคนเองเนี่ย ลืมละเลยลืมมักง่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการทำงานนะคะเราจะกระตุ้น ความสนใจหรือ อบรมนโยบายให้พนักงานเสมอในเรื่องป้องกันอุบัติเหตุของเรานะคะ เราก็จะแสดงให้เห็นวิธีการทำงานอย่างปลอดภัยบางครั้งสถานประกอบการก็จะมีรูปให้ดูนะคะนอกเหนือจากที่เราเทรนพนักงานแล้วแล้วก็จะมีรูปให้ดูว่าอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะควรระวังที่จะเกิดแบบนี้นะนะคะแล้วเราก็จะสอนให้รู้จักกฎทั่วไป ของความปลอดภัยนะคะในสถานประกอบการของเรานะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องการรายงานอันนี้สำคัญเราควรรายงานความไม่ปลอดภัยและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ให้หัวหน้าทราบเสมอ นะคะ อันนี้จำเป็นสำคัญนะคะอะไรที่เป็นอุบัติเหตุนะคะที่ควรจะเกิดหรือกำลังจะเกิดหรือเกิดแล้ว บางครั้งที่ครูบอกว่าที่เกิดแล้วเกิดในขณะก่อนที่เราจะมาเห็น อันนี้เราต้องรายงานให้หัวหน้างานทราบและการรายงานนะคะครูบอกผู้เรียนทุกท่านทราบเลยว่าการรายงานเนี่ย ในเมื่อแจ้งหัวหน้าแล้ว อย่าลืมที่จะ อย่าขี้เกียจเขียน บางคนเนี่ยขี้เกียจเขียนพอเราขี้เกียจเขียนปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราจำเหตุการณ์ของเมื่อวานได้ไหมคะเราจำไม่ได้ นะคะอาทิตย์หน้า เราจะย้อนกลับมาเมื่อว่าอาทิตย์ที่แล้วเกิดเหตุท่อแตกตรงไหนน้ำท่วมตรงไหนไฟช็อตตรงไหนเราจำได้ไหมคะ เราจำไม่ได้เราอาจจะจำวันที่ได้แต่เราจำเวลาไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนรายงานอันนี้สำคัญ นะคะต้องเขียน นะคะแล้ววิธีการเขียนรายงานนะคะผู้เรียนคะอย่าลืมต้องลงวันที่เวลาสถานที่นะคะหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ละเอียดเลยนะคะหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นต้องลงให้ละเอียดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วทีนี้ในเรื่องการซักซ้อมในเรื่องความปลอดภัยหรือ สิ่งที่เราได้ฝึกฝนมานะคะเพื่อที่เราป้องกันความปลอดภัยนะคะในเรื่องการซักซ้อมนี่ก็สำคัญมาก นะคะ เมื่อซักซ้อมมาแล้วเราต้องจำแล้วเราต้องหมั่นปฏิบัติ ให้สม่ำเสมอ เพราะอะไรหลายๆอย่างนะคะพอเราเรียนไปแล้วถ้าเราไม่ซักซ้อมเราไม่หยิบไม่จับอย่างเงี้ยเราก็ลืม นะคะอย่างพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยครูเองบางครั้งเนี่ยใช้แต่น้องๆทำพอมาทำเองบางทีครูก็ลืมนะคะว่าอักษรอยู่ตรงนี้แป้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างเมื่อเราซักซ้อมมาแล้วเราก็ต้องมาดูนะคะ